โอ้ ให้ตายสิ ฉันไม่เข้าใจว่าทำไมยังมีคนไม่รู้จักวิธีลงฟรี กล่องขยายความจุมูลค่าล้านและหัว ห้าจี อย่างแรกมาที่ห้องรหัสลับในพื้นที่ก่อสร้างเขื่อน รหัสแรกอยู่ที่หน้าต่างด้านซ้าย จากนั้นรหัสที่สองอยู่บนหลังคา รหัสที่สามอยู่ที่หน้าต่างประตูหน้า ใส่รหัสเข้าไปแล้วจะเจอการ์ดห้องใบแรกใต้เตียง จากนั้นมาที่ตำแหน่งนี้บนแผนที่ลงไปแล้วเดินตามทางเดินไป จะเจอกับประตูรหัสบานที่สอง หลังจากสแกนบัตรเข้าไปการ์ดซ่อนใบที่สองจะอยู่บนกล่องกระสุน จากนั้นมาที่ตำแหน่งสถานีไฟฟ้า กล่องเครื่องจักรสีแดงนี้คือตำแหน่งประตูรหัส หลังจากสแกนบัตรเข้าไปบนโต๊ะบางครั้งจะสุ่มเจอไอเทมเล็กๆ การ์ดห้องใบที่สามจะอยู่บนโต๊ะที่อยู่ข้างในสุด จากนั้นเรามาที่ตำแหน่งนี้บนแผนที่ หลังบ้านจะมีทางลับ ทุบบอร์ดไม้จะเจอกับประตูรหัสบานที่สี่ หลังจากสแกนบัตรเข้าไปจะเจอชุดของขวัญห้าหัวอยู่บนพื้น การ์ดห้องใบที่สี่จะอยู่บนชั้นวาง จากนั้นมาที่ตำแหน่งนี้ในหุบเขาฉางกงซีบนแผนที่ ประตูรหัสอยู่ตรงหน้า หลังจากสแกนบัตรเข้าไปการ์ดห้องใบที่ห้าจะอยู่บนโต๊ะ จากนั้นมาที่ตำแหน่งสถานีรถไฟฉาวซินบนแผนที่ ลงไปตามทางลับเปิดประตู ประตูรหัสอยู่ทางซ้าย หลังจากเข้าไปการ์ดห้องใบที่หกจะอยู่บนโต๊ะข้างหน้า สุดท้ายมาที่ตำแหน่งทุ่งเลี้ยงสัตว์ซาจินบนแผนที่ เข้าไปตามทางลับเปิดประตูแล้วเลี้ยวซ้าย หลังจากสแกนบัตรเข้าไปกล่องขยายความจุที่ได้ฟรีจะอยู่บนโต๊ะ อย่าลืมเก็บเข้าเซฟเพื่อป้องกันการถอนตัวล้มเหลว เริ่มใหม่ เลิกเรียน